ก็มันเอามาให้ดอกป้าเหมาละหมา แต่เอามาให้แล้วหาผู้บ่าว แต่ว่าย่านผู้บ่าวไปจะแตก
ลาบาได้ไส ปิดหน้าไว้ กูจะปิดหน้าไว้ ปิดหน้า
สิเอาลงยูทูบได้นี่ได้
แม่น แม่น
สิเอาลง เอาลงยูทูบให้เพิ่นสนับสนุน อยากได้หยังบอกเพิ่นแหละ อยากได้หยัง เจ้าอยากได้หยัง อยากได้
ได้ล้อ
เจ้าอยากได้ล้อใหม่ เออ
เอาลงข้างนอกนั่นล่ะ
นั่นแหละ
เอากิน กิน กินข้าวหน้ากล้อง
กิน กินโลดเหรอ
เอามือนี่กินข้าวหน้ากล้อง ฉันมาจะกินมา
มันละอายกิน
<laughs>
น้องเจ้าแก้ว
เออ เจ้าละว่าเป็นแม่เพิ่นน่ะ เออ
นี่มันอยู่นำแม่ย่า
อันนี้ก็หลานบ่
หลาน ลูกจูนน่ะ น้องอ้าย
กินข้าวปุ้น
แกะก่อน
มื้อหน้าผู้ใดจังสิเอาเท้ามา